มีคนสงสัยว่าไอ้บ้านพร้อมอยู่ 295,000 บาทนี่คือสรุปยังไงมีเป็นบ้านอย่างเดียวใช่ไหม290,000อ่ะเป็นบ้านอย่างเดียว
เป็นบ้านพร้อมที่ดินนะครับ
เป็นบ้านพร้อมที่ดินก็คือพร้อมรั้วพร้อมอะไรแบบนี้เลย
ครับ ใช่ใช่ครับใช่ใช่
คือวันนี้เรามาส่งมอบกันก็จ่าก็ส่งมอบเรียบร้อยแล้ว2หลังเฉพาะอันนี้โซนนี้2หลัง
ใช่ใช่ครับใช่
แล้วก็ฝั่งนู้นอีกหลังนึง
ฝั่งนู้นหลัง
เออแล้วก็ไวๆนี้
ผ่อนได้อะสรุปว่า
ผ่อนได้
ผ่อนในรูปแบบบมจเลยใช่ไหมเป็นบริษัทของจ่าเลยก็คือ
ใช่ครับใช่ใช่ ใช่
สะดวกกว่าก็คือถ้าตอนนี้คือไปขอธนาคารอะขอยาก
ยาก
ใช่ใช่ใช่
อันนี้คือไม่ใช่เครดิต
อืมไม่ใช่เครดิต
แต่อาจจะผ่อนมากผ่อนน้อยคือเราไม่อยากจะ
ใช่
fix ตัวเลขมาก
ใช่
อืม
บางคนมีมากส่งมากได้แล้วก็หมดไว
ครับ
หมดไป
ใช่
บางคนมีน้อยส่งน้อยได้คือเงื่อนไขมันสามารถยืดหยุ่นกันตามแต่ละบุคคลเนาะ
ครับ ใช่ใช่ครับใช่
เออ
จะไม่อยาก fix เท่าไหร่
ครับ
แต่วันนี้ก็ขอมาส่งมอบแล้วกัน
ครับ
ก็แสดงความยินดีกับจ๋าด้วยแต่เฉพาะเฟสแรกก็ค่อนข้างเฟสแรกอยู่ตรงนู้นก็
ครับ หมดแล้วหมดไปนานแล้วหมดไปนานแล้วนี่ส่งมอบบ้านกันแล้ว
หมดแล้ว ก็ เริ่มใจอ่อนเปิดเฟสที่2แล้วก็เริ่ม
ครับ
<laughs> มาส่งมอบใหม่
อืม
ใช่
ก็ยังคงที่จะรับกี่หลังนะยังตอนนี้
รับเพิ่มอีก9หลังอันนี้เปิดใหม่อีกแล้ว
อีก 9 หลังนะ
อีก 9 หลังอีก9หลังอีก9 หลัง
คลิปนี้มาก่อนเลยแล้วกันยังไม่ได้รีวิวอย่างเป็นทางการอันนี้ขอมาตอบคำถามกันแล้วกัน
ใช่ ครับใช่ ใช่ครับใช่
อยู่ที่จังหวัดไหนตำบลไหน
อยู่ที่อำเภอเลาขวัญจังหวัดกาญจนบุรีครับ
อยู่ตำบลหนองประดู่
ตำบลหนองประดู่ครับ
ใกล้ๆกับวัดหนองปลือใช่ไหม
ครับ ใช่ใช่ครับ
ใกล้ๆกับวัดหนองปลือ
ครับแล้ววิวเขาเนี่ยวิวภูเขาสวยอย่างนี้เลยนะครับเนี่ย
อืม
อ่า
ครับ
ผิวขาวนี่จะให้เขาชมฟรีๆไม่จ่ายตังค์
ใช่ ใช่ให้ชมไม่ได้เก็บใส่
อ๋อ
ก็เหลือคนแล้วนะถ้าเก็บตังค์นี่ก็เหลือคนแล้วนะ
จ่ายกระดาษ <laughs>
อืม
โอเคผ่อนได้สดได้บ้านก็แบบบ้านก็เลือกสีได้ด้วยใช่ไหม
ครับ ใช่เลือกสีได้
อันนี้ก็จะ อีกสี
แล้วแต่แล้วแต่
สีใช่ใช่
หนึ่ง
เออแล้วแต่เจ้าของบ้าน
อีกอันหนึ่งที่ผมขึ้นรูปก็อีกสีหนึ่งสีเทาสวยอันนี้ก็อีกหลังหนึ่งก็อีกสีหนึ่ง
ครับ
แบบบ้านอ่ะ
แบบบ้านมาเลือกเลยเรามีแค่ตะล็อกให้เลือก
โอ้โห
แบบบ้านมีเยอะ
อืม
จะเอาแบบทรงนอโรงนอดีเจ้าแบบมีหลังคา มีโรงจอดรถมีหมดมาเลือก
คือเอาง่ายๆคุณผู้ชม
อืม
ครับ
อารมณ์เป็นบ้านสั่งสร้างข้อดีของบ้านสั่งสร้างเลยหนึ่งเลยเราสามารถเลือกได้ว่าจะเอาสีอะไรเราจะเอาแบบไหน
เออ
ครับ
หรือว่าเราอยากจะขยาย
ครับใช่
ห้องนอนก็ได้
อืม
ใช่
เราเพิ่มต่างกันเอาแต่ว่าเบสพื้นฐานเลย 295,000 บาทเนี่ยคือ50ตารางวา
50 ตารางวา
อืม
อยากได้เพิ่มมากกว่านี้
เพิ่มขึ้นไป
เพิ่มตังค์เอา
เพิ่มตังค์ขึ้นมา
100 วาได้ไหม
ได้
200วาได้ไหม
ได้
1ไร่ได้ไหม
ได้ครับ
5ไร่ก็ได้ครับคุณผู้ชมทุกอย่างมันยืดหยุ่นก็คือมันเป็นเหมือนมันบ้านสั่งสร้างอ่ะ
ครับ ครับ
เออ
แต่เริ่มต้นนี่คือ1ห้องนอน1ห้องน้ำไฟมี
ใช่ครับใช่ใช่ ครับ
น้ำมี
ครับ
ประปาคือรั้วอะไรมีให้พร้อม
ครับ มี
โอ้โหก็มันจะเอาอะไรอีกก็คือเริ่มต้น
ครับ
295,000 อ่ะ
จะเอาอะไรก็ย้ายอีกให้มาดูกันเถอะโอ้โหเนาะ พูดมากเดี๋ยวก็หาว่าเราโม้อีก
เออแต่ใครแบบหนึ่งห้องไม่สะใจขอเติม
อืม
ครับ
อีกเป็น2ห้อง
ครับ
ขอเติมโรง
ได้
ได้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 
จอดรถได้เดี๋ยวราคาก็ยืดหยุ่นกันไป
ก็มา เออ
พื้นที่ขอเพิ่มก็ยืดหยุ่นกันไป
ครับบางคนก็โทรมาถามว่าเอ้ยพี่จ่ามันมีจริงเหรอราคานี้ให้มาดูนี่ฮะเนี่ยเห็นไหมวันนี้เราส่งมอบนะ
เออ
ก็ส่งมอบจริงอ่ะ
ครับหลักฐานมันมีเรียบร้อยฮะฮะ
ก็ติดป้ายอยู่ผมขึ้นให้ดูอ่ะก็ติดป้ายอยู่ก็พยายามส่งมอบแล้วมันมีระยะเวลาก่อสร้างที่ชัดเจน
ใช่ครับใช่ใช่ใช่ ใช่ มันใช่มันมีบ้านบางโลกเฮ้ยบ้านที่หรือเปล่าที่ดินที่เปล่าให้มาดู
มาดูกัน
ให้มาดูเลย
อืม
นะครับให้มาตรวจสอบได้เลยนะครับเอกสารสิทธิ์แล้วมาตรวจสอบได้เลยครับยินดีครับ
ก็คนอยู่จริงอ่ะเอามาชมมาคนอยู่จริง
ใช่ครับ ครับ ครับ
ใครสนใจลองจับพิกัดมาคร่าวๆบ้านไร่จ่าชาญครับผมจะเจอเป็นพิกัดรีสอร์ทเนาะ
ครับ ใช่ครับ
พี่จ่าเขาเปิดรีสอร์ทอย่างนั้นมีอะไรนัดชมหรือว่านัดชมที่ก็ไปเจอกันที่รีสอร์ทเดี๋ยวพี่จ่าพามา
ใช่ครับ ครับได้
สำหรับวันนี้ก็ไปแล้ว
ครับสวัสดีครับ
9แปลงเท่านั้นนะ9 แปลงเท่านั้น
กาแฟกาแฟ
นะเดี๋ยวรอรีวิวใครเห็นคลิปนี้ก็โชคดีก่อน
ครับครับ
โอเคครับ
ครับ
ชอบผลงานคุณภาพแบบนี้แล้วก็อยากขายได้ผมรับทำโฆษณาทั่วประเทศด้วยนะครับ